มาต้อนมาเรียบร้อย อันนี้เราก็มาดูแกะต่อ
แกตัวเดียว มีอยู่ตัวเดียว แต่ท้ายกล้อง
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ดอยช้างนะครับ โอ้
สวัสดีค่ะ
ครับผม
บัตรเข้าชมท่านละหนึ่งร้อยนะคะ คูปองสามารถนำไปแลกเครื่องดื่มได้ค่ะ
อ๋อ
กี่ท่านคะ
ท่านเดียวครับ
บัตรนี้สามารถนำไปแลกเครื่องดื่มได้เป็นชาไทย ชาพีชแล้วก็อิตาเลียนโซดาด้านล่างนะคะ
แลกได้กี่อย่างครับผม
หนึ่งใบต่อหนึ่งแก้วค่ะ
อ๋อ
เอาฝ่ามือแตะตรงปุ่มสีน้ำเงินแล้วดันเข้าไปได้เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม อันนี้เราซื้อบัตรมาหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็แตะ โอเค แล้วก็ผ่านไปปุ๊บ โอเคครับผม ที่นี่นะครับ ดอยช้างนะครับ พอซื้อบัตรเข้ามาข้างในนี้เนาะ ก็จะเป็นสถานที่มีร้านชากาแฟอะไรเนาะ เราสามารถเอาบัตรนี้ไปแลกได้นะครับ เมื่อกี้พนักงานว่าอย่างนั้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปดูน้องแกะกันนะครับ น้องแกะอยู่ข้างล่างนู้น บรรยากาศดีมากเลยครับ
สิบหกกิโลอ่ะ จะซีเรียสหรอ ถ้าบนแม่พริกแม่สวย
โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลงไป อันนี้เป็นทุ่งหญ้านะครับ ทุ่งหญ้าเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปดูน้องแกะกัน ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ แกะก็จะหลบแดดอยู่ใต้ต้นไม้กัน คนมาดูเยอะแยะเลยโอ้ขนหนามากเลย ขนหนามากถือว่าเขาเอาไป ถึงว่าเขาเอาไปทำเป็นเสื้อดู โอ้ยังหนาเลยเนี่ย หนาจริงๆ โคตรหนาเลยเนาะ โอ้ นุ่มมาก โอ้ยลูกแล้ว นี่หมา หมาเลี้ยงแกะดูสุดยอดเลยฮะ เขาสั่งปุ๊บมันไล่เลย เออ โอ้ดูดูดู ต้นไปแล้ว เฮ้ยหมาเนี่ยต้องฝึกไหมพี่หรือว่า อ๋อฝึกมาแล้ว ฝึกที่ไหนมาไม่รู้พี่
จากอันนี้เป็นหมานอกครับ
อ๋อหมานอกเนาะ อ๋อคือคือเราเราไปอันนี้เขาฝึกมาแล้วเขาเก่งอยู่แล้วเนาะ โอ้ดู สุดยอดเลยอ่ะ ดู โอ้ดู อันนี้ฟังคำสั่งอย่างเดียวเนาะ โอ้ โอ้สุดยอดเลย เนี่ยครับเมื่อกี้นี่นอนอยู่นู่นเนาะ แล้วก็ พี่เขาสั่งทีเดียวดู ตอนแก่มานี่เลยอ่ะ หมานี่พันธุ์อะไรพี่
พันธุ์สตองไอครับ
หรอ อ๋อ โอ้เก่งเนาะ เพศเมียเนาะ โอ้สุดยอดเลยนี่ ดู เชื่องมากครับหมานี่ฝึกมาอย่างดีเนาะ พี่เขาโดนหมาต้อนไปนู่น ดูกลับมาเป็นแถวแล้ว อากาศมันร้อนดู โอ้ ดู ดูมันหายใจเนาะฟุดฟาดฟุดฟาดเลย ขนนี่หนามากครับดู ขี่ได้เปล่าเนี่ย อ้วนจริงๆดู โอ้อันนี้ตัวผู้นะ สุดยอดเลย โดนหมาไล่ไปหมาหนีแล้วกลับบ้านละ
สั่งปลารับหนา
เอากินกินกิน
สวยสวยที่สวย
อืม
แกตัวเดียว มีอยู่ตัวเดียว จะถ่ายกล้อง แล้วแล้ว ของยากูดำหมดอ่ะ
อ้วนหนามาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้ว โอเคครับตอนนี้ร้อนละเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนบ้านเนาะ จะเอาบัตรนี้ไปแลกของเครื่องดื่มเนาะ ผมว่าหนึ่งหนึ่งใบนะครับก็แลกได้ คืออย่างเดียวเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนละ แลกอะไรได้บ้างครับเนี่ย
น่าจะเป็นชาไทย ชาพีชแล้วก็อิตาเลียนโซดาค่ะ
อ๋อเอาเอาชาไทยแล้วกัน กับกาแฟไม่ได้เนาะ
กาแฟห้องละสี่สิบบาท
อ๋อ เอาชาไทยแล้วกัน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ตอนนี้ก็ได้ ไปเที่ยวชมแล้วก็จะออกจากที่ ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม